สวัสดีครับผมช่างหนุ่มนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเช็คไดชาร์จนะครับผมหรือเครื่อง AT-03 นะครับผมตัวเครื่องนะครับก็สามารถใช้กับไฟ 220 โวลต์นะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวหน้าจอที่อยู่ในนี้ก่อนนะครับตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวแสดง แรงดันนะครับหรือเป็นโวลต์ output นะครับผมที่ออกจากตัวไดชาร์จนะครับเวลาเราปั่นทำงานนะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัว วัดกระแสนะครับผมหรือเป็นตัวแอมแปร์นะครับผมแต่ตัวนี้ของเรานะครับเป็นแอมแปร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับผม ก็สามารถดูว่าตอนนี้นะครับไดชาร์จเนี่ยสามารถจ่ายกระแสออกมาได้กี่แอมป์นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัวชุดโหลดนะครับผมชุดโหลดตัวนี้นะครับก็เหมือนกับการที่เราเปิดระบบไฟหน้านะครับผมพวกระบบแอร์ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับผมว่า ตอนนี้เราจะสั่งให้กินกี่แอมป์นะครับผม ตัวนี้นะครับก็คือเป็นหลอด L หลอด L นะครับในสภาวะเหมือนในรถยนต์ก็จะเป็นรูปแบตเตอรี่นะครับผม ตัว AC นะครับผมก็คือจะวัดออกมาจากตัวสเตเตอร์นะครับผมสามารถเอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของวัดรอบ ต่างๆได้นะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับหลอด DFM หรือขา M นะครับตัวนี้นะครับจะจับสัญญาณขา M นะครับที่ออกมาจากตัวคัทเอาท์นะครับผม เพื่อที่จะเอาไปประมวลผลในตัว กล่อง ECU นะครับผม นี่นะครับอีกตัวนี้ ตัวสวิตช์ ignition นะครับผมก็เหมือนกับการที่เราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับผมแต่เครื่องของเราเนี่ยเป็นปุ่มกดนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นระบบ start stop นะครับผมก็เวลา on IG แล้วเราจะ start รถยนต์ก็กด ปุ่ม start start นะครับดับเครื่องกด stop นะฮะ มาตัวช่วงด้านล่างนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เอาไว้สำหรับต่อพ่วงกับกล่องต่างๆที่เอาไว้ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของไดชาร์จนะครับผมแล้วก็ปุ่มนี้นะครับผมก็เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับผมแล้วก็สามารถ เอาไว้ตัดระบบไฟนะครับผมเพื่อความปลอดภัยเวลาระบบมีปัญหานะครับผม ครับเดี๋ยวค่อยไปดูวิดีโอเรื่องเกี่ยวกับการ test ไดชาร์จอีกวิดีโอนึงนะครับผม เมื่อเราเปิดตัวเครื่องเข้ามาทางด้านในนะครับด้านในนะครับก็จะมีขั้วไว้ต่อไฟต่างๆนะครับอย่างเช่นสีดำนะฮะก็จะเป็นกาวนะครับ สีแดงก็เป็น S นะครับผมสีฟ้าก็จะเป็นตัว DFM นะครับหรือขา M นะครับสัญญาณตรงนี้ก็จะต่อขึ้นมาที่ตัว หลอดเพื่อโชว์นะครับผมขาคอมตัวนี้นะครับก็จะต่อเข้าที่ตัวพอร์ตด้านหน้านี่นะครับ แล้วก็จะเป็นไซ9นะครับแล้วก็หลัก B แบตเตอรี่เส้นใหญ่นะครับเส้นนี้ก็จะเป็น IG นะครับก็จะต่อมาทางด้านหน้านี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ขั้ว L นะครับผมนะครับก็จะต่อจากนี้นะครับมาที่ขั้วตรงนี้นะครับ RL นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น F นะครับแล้วก็ AC นะฮะเอาไว้สำหรับไดชาร์จที่เป็นคัทเอาท์นอกนะครับ แล้วก็มีชุดน็อตนะครับหูไดต่างๆให้เลือกใช้นะครับผม นะแล้วก็ตรงนี้เป็นชุดน็อตหลัก B ต่างๆนะฮะมีM10 M8 M6 M5 นะครับก็คือตามไดชาร์จไปเลยนะครับครับไดชาร์จที่ผมจะทดลองวันนี้นะครับก็เป็นไดชาร์จ Toyota Revo นะครับที่เป็นไดชาร์จระบบ LIN นะครับผมนะครับเดี๋ยวผมทำการ test ให้ดูนะครับ ก็นะครับ เลือก นะครับน็อตหูไดนะฮะให้ตรงสเปคกับตัวไดนะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปครับ ขันน็อตให้แน่นนะฮะดูร่องเลขให้ตรงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวขัน ความตึงของสายพานนะครับ ครับแล้วเราก็เลือกน็อตให้ตรงกับตัวสเปค ของไดชาร์จนะฮะหลัก B นะครับ ตัวนี้นะครับ ขั้ว B นะครับหลักแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้กาวนะครับ ในการใช้งานนะครับเราจะต่อพอร์ตออกจากตัวไดชาร์จเพื่อที่จะต่อไปพอร์ตทางด้านนอกนะครับพอร์ตที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็คือเป็นชุดนี้นะครับ เสียบเข้าที่ขาคอมนะครับ ต่อเข้าที่ขั้วของไดชาร์จที่เป็นระบบ LIN นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราทำการ ปิดฝาเครื่องลงนะครับ ครับเราก็ใช้ตัวควบคุมไดชาร์จระบบ LIN นะครับ ต่อใช้งานนะครับ ใส่กาวนะครับ ใส่เหลืองก็เป็นคอมนะครับต่อระบบ LIN นะครับ แดงก็ IG นะครับ เดี๋ยวผมทำการ เปิดสวิตช์นะครับผมนะฮะ แบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ 12.2 โวลต์นะครับ ตอนนี้นะครับตัวเครื่องยังจะไม่ทำงานนะครับถ้าจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อผม on สวิตช์กุญแจ IG นะฮะนะครับ on สวิตช์กุญแจนะฮะ นะครับ power จะโชว์ขึ้นมานะครับ นะฮะ ไดชาร์จรุ่นนี้นะครับจะไม่มีหลอด L โชว์นะครับตัวนี้จะไปโชว์ที่ตัวหน้าปัดของตัวรถยนต์นะครับผมเดี๋ยวผมทำการสตาร์ทนะครับ นะครับการสตาร์ทนะครับตอนนี้นะฮะตัวไดชาร์จนะครับทำงานอยู่ในช่วงของ default mode ของเขานะครับอยู่ประมาณ 13.4 3.5 โวลต์ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมต่อกันนะครับโดยการกดคำว่า reset นะครับ นะแรงดันไฟจะสูงขึ้นมานะฮะแล้วก็จะตกจะต่ำลงไปนะครับนะแรงดันไฟอยู่ที่ประมาณ 13.5 โวลต์นะฮะนะฮะตัวนี้นะครับเมื่อกี้มันจะขึ้นคำว่า search นะครับตอนนี้ connect ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ กด up เพิ่มแรงดันไฟขึ้นไป นะครับแรงดันไฟมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นะ up ขึ้นไปทีครับ นะครับประมาณ 15.5 โวลต์นะครับ ลองทำการกด down ดูนะครับ นะครับแรงดันไฟตกลงมานะครับ กด down อีกทีครับ นะ ตกลงมานะครับ กด down อีกทีนะครับ ประมาณนี้นะฮะ12 โวลต์กว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกด up ไปอยู่ช่วงประมาณค่ามาตรฐานนะครับ อยู่ที่ประมาณ 14.4 4.5 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมเปิด on load นะครับ นะครับ ปรับโหลดขึ้นไปนะครับ ดูที่ว่าไดชาร์จตรงนี้ทำงานได้ ประมาณกี่แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมลองกด up ขึ้นไปนะครับ นะแรงดันไฟขึ้นไปนะครับกระแสก็จะขึ้นตามไปนะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวผม off load นะครับ เนี่ยครับถ้าเราทำการเนี่ยทดสอบได้ในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับโดยการกด up กด down เนี่ยนะฮะ ก็แปลว่าเราสามารถควบคุมไดชาร์จลูกนี้ได้นะครับแต่ถ้า ควบคุมไม่ได้นะครับหรือทำการเชื่อมต่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมลองกดจากคอมออกนะครับสายนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวผมทำการกด search ใหม่นะครับกด reset ใหม่นะฮะ ดูตรงนี้นะครับ เนี่ยครับถ้าการเชื่อมต่อไม่ได้นะฮะเขาจะขึ้นคำว่า no communication นะฮะก็คือไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับก็เหมือนว่าสายในระบบรถยนต์อาจจะขาดนะครับผมหรือตัวคัทเอาท์อาจจะมีปัญหาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ กด reset ใหม่ ฮะ connect ที่เรียบร้อยนะฮะ นะสามารถสั่งงานได้ เนี่ยครับถ้าสามารถสั่งงานได้ในลักษณะนี้นะฮะถือว่าไดชาร์จลูกเนี้ยเป็นปกตินะครับผมโอเคครับเดี๋ยวนี้ผมก็ขอ จบการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเช็คไดชาร์จ AT-03 กับไดชาร์จ Toyota Revo นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีอีกวิดีโอ ไปเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของไดชาร์จระบบต่างๆนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ